อีสานนัวสวัสดีจ้า มาเด้อพี่น้องกินลาบส้าปลากระโห้แซ่บๆนำกันค่ะ เก็บผักกับลาบค่ะพี่น้องจะมีได้ผักเม็กบักถั่วแล้วก็บักเขือค่ะมื้อนี้ ปลานี่ก็ได้มาแต่หนองค่ะ เอามาแล้วเอาแต่เนื้อมันไปสับหรือว่าไปหั่นค่ะ เป็นตอนน้อยๆ เสร็จแล้วก็เอาไปรวนค่ะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือรวนให้ให้มันสุกค่ะพี่น้อง น้ำที่ต้มปลาสุกนี่ก็จะเอามาปรุงรสค่ะ ใส่ผักหอมพวกนี้ล่ะค่ะ สุกแล้วก็เทน้ำออกค่ะพี่น้อง กรองเอาแต่เนื้อค่ะ ส่วนของน้ำก็พักไว้ให้มันเย็นซะก่อนจั่งปรุงค่ะ นี่ผักกับแล้วก็เนื้อปลาเด้อจ้าสุกเรียบร้อยค่ะ ผักที่ใส่ในลาบก็สิเป็นต้นหอมผักชีหอมเปรย์สะระแหน่ค่ะ ต้น อ่า หอมแดงข่าอ่อนแล้วก็บักพริกค่ะ บักนาวค่ะพี่น้อง จะมาปรุงรสค่ะ ใส่บักนาวลงไปก่อนค่ะ ตามความชอบค่ะ แล้วก็เกลือจักหน่อยค่ะ เกลือชูรสค่ะพี่น้อง ปลาร้าจะบ่ได้ใส่ค่ะ ถ้ามักก็ใส่ได้ค่ะ แล้วก็พริกป่นข้าวคั่วค่ะ น้ำปลาจักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะพี่น้อง ใส่ผักลงไปค่ะ ต้นหอมผักชีหอมเปรย์สะระแหน่หอมแดงบักพริกแล้วก็ข่าอ่อนซอยใส่ค่ะพี่น้อง จะได้หอมๆค่ะ เอาเนื้อปลาลงไปคนเบาๆค่ะ สูตรนี้แซ่บๆเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ ก็คล้ายๆลาบทั่วไปค่ะ ผักหอมที่ใส่ถ้าอันใดบ่มักก็เอาบ่ต้องใส่ก็ได้ค่ะพี่น้อง ได้ความหอมความแซ่บค่ะ แกล้มผักสดสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง ลาบส้าปลากระโห้ค่ะ ปลาก็อยู่บ้านผักก็ได้อยู่บ้านนี่ล่ะค่ะมากิน มาจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันสวัสดีจ้า